สวัสดีครับ กินลำแอมม่วนกับหนุ่มน้อยครับ วันนี้เสนอเมนู แกงฮังเลครับ มาดูส่วนผสมของพริกแกงครับ พริกแห้งนะครับ กระเทียมครับ กะปิครับ หอมแดงครับ ตะไคร้ครับ นำส่วนผสมนะครับ มาหั่นนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาโขลกกันเลยครับ หั่นหอมแดงครับ หั่นตะไคร้ครับ นะครับนำส่วนผสมทุกอย่างนะครับ มาโขลกนะครับ เกลือครับ พริกแห้งครับ อัตราส่วนนะครับ ก็ดูความเหมาะสมนะครับ กับเนื้อหมูนะครับ กระเทียมครับ ถ้าใครไม่สะดวกนะครับ ตำเครื่องแกงนะครับ โขลกเครื่องแกงนะครับ ก็ใช้วิธีการปั่นได้ครับ หอมแดงครับ ตะไคร้ครับ นะครับแล้วก็โขลกรวมกันนะครับ รอสักครู่ครับพริกแกงครับ โขลกนะครับโขลกไปเรื่อยครับโขลกจนละเอียดนะครับ ได้ละเอียดแล้วครับ นะครับตามด้วย ขมิ้นครับขมิ้นชันนะครับให้มีนะครับสีเหลืองครับ แล้วก็หอมน่าทานครับ โขลกต่อครับใส่กะปิ นะครับกะปิแกงลงไปครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปหมักเนื้อกันแล้วครับ นี่นะครับ เนื้อหมูนะครับ ที่เราหั่นนะครับชิ้นหนานะครับเพราะว่าเราจะให้มันเปื่อยยุ่ยนะครับเป็นชิ้นเป็นคำนะครับ ไม่ให้มันเละเกินไปครับให้มันเป็นชิ้นครับ เสร็จแล้วเราก็เอาพริกแกงนะครับ ที่เราโขลกครับมาหมักนะครับผสมกันเลยครับ นี่นะครับ เนื้อหมูนะครับกับพริกแกงที่เราโขลกนะครับเราก็จะคลุกเคล้านะครับหมักให้เข้ากันนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ เสร็จแล้วก็จะตามด้วย ไอ้ผงปรุงรสครับผงปรุงรส แล้วแต่ความชอบนะครับผงปรุงรสครับ ครับแล้วก็ อีกอย่างนะครับ สูตรนี้ครับ คือซีอิ๊วดำครับ เพิ่มสีสันนะครับใครต้องการให้สีเหลืองก็ไม่ต้องใส่นะครับซีอิ๊วดำครับใครต้องการให้สีมันเข้มข้นหน่อยใส่นะครับสำหรับผมใส่นะครับเล็กน้อยครับ ซีอิ๊วดำครับ แล้วก็มาคลุกกันเลยครับ นะครับคลุกเคล้าส่วนผสมนะครับให้เข้ากันครับ แล้วก็หมักไว้นะครับครึ่งชั่วโมงครับ นะครับเพื่อให้พริกแกงนะครับ กับเนื้อหมูของเรานะครับเข้ากันได้ดีครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตุ๋นนะครับ ตุ๋นให้มันเปื่อยยุ่ยครับ สูตรนี้ ใช้เวลาสักเล็กน้อยครับ นี่ครับมาดูหน้าตาครับ นี่หน้าตานะครับ หมูที่หมักนะครับ กับเครื่องแกงครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ หมักไว้สักครู่ครับครึ่งชั่วโมงครับแล้วเดี๋ยวไป ทำการตุ๋นแล้วครับ นะครับตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่นะครับ เนื้อหมูครับที่หมักกับพริกแกงลงไปแล้วครับ แล้วเราก็จะนะครับรวนนะครับ ไอ้พริกแกงกับนี่ ให้เนื้อหมูมันหดสักเล็กน้อยครับแล้วเราจะเติมน้ำครับ นะครับรวนนะครับ นะครับรวนให้เนื้อหมูมันหดตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมนูนี้นะครับเราต้องหมั่นคนนะครับเพราะว่าไม่ให้มัน ไหม้ติดกระทะนะครับด้านล่างมันจะไหม้ติดกระทะนะครับอย่างนั้นเราเติมน้ำพอขลุกขลิกนะครับ เติมน้ำไปแล้วครับ น้ำล้างครกครับยิ่งอร่อยครับเติมให้พอท่วมนะครับท่วมหมูนะครับเสร็จแล้วเราก็คนสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็ตุ๋นไว้นะครับ ตุ๋นไว้เสร็จแล้วเราก็หมั่นคนนะครับ เมนูนี้นะครับเราบอกไม่ได้นะครับว่าจะตุ๋นนานแค่ไหนนะครับดูนะครับตักชิ้นหมูนะครับถ้าตุ๋นสักระยะหนึ่งตักชิ้นหมูขึ้นมาดูนะครับ แล้วเราก็ ดูความเปื่อยยุ่ยนะครับแต่เมนูนี้นะครับน้ำพอขลุกขลิกพอนะครับไม่ต้องเยอะมากครับ เดี๋ยวเราตุ๋นไว้สักครู่ครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ เครื่องปรุงรสนะครับปรุงตามใจชอบนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทรายนะครับเมนูนี้นะครับจะออกหวานเล็กน้อยนะครับ จะมีรสชาติเปรี้ยวจากน้ำมะขามนะครับแล้วก็เค็มครับ เปรี้ยวหวานเค็มครับ เราจะใช้น้ำตาลทรายนะครับ ถ้ามีน้ำตาลนะครับน้ำตาลน้ำตาลอ้อยนะครับ นี่ครับ น้ำตาลอ้อยครับใส่ไปครับ หรือจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบครับ เสร็จแล้วเราก็ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆครับหมูที่เราใช้นะครับใช้หมูสามชั้นผสมกับ เนื้อนะครับ เพราะว่าเราจะให้เมนูนะครับ มันฉ่ำนะครับไม่แข็งกระด้างเกินไปครับ ตุ๋นอีกสักพักครับ นี่ครับหน้าตานะครับตุ๋นได้ สักครู่แล้วนะครับ น้ำเริ่มหวดนะครับเราก็ ต้องคอยนะครับ มันนะครับมันคนนะครับไม่ให้มันไหม้ติดกระทะนะครับ น้ำบอกติดครับเราก็จะใส่เครื่องเทศนะครับเครื่องเทศนี่นะครับ นี่นะครับ ผงเครื่องแกงฮังเลนะครับ ใส่ไปครึ่งหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวเรานะครับ ใกล้สุกเราก็ใส่อีกครึ่งนะครับเพิ่มความหอมครับ นะครับเราก็เติมน้ำมะขามเปียกนะครับ ตามชอบนะครับ ให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดๆนะครับหวานหน่อยๆนะครับเค็มนะครับ ตามหลังนะครับเมนูนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ชิมรสชาตินะครับ ตามด้วยขิงซอยนะครับ ขิงซอยนะครับ คนนะครับ แล้วเราก็จะตั้งไฟนะครับ อ่อนๆทิ้งไว้นะครับ ให้น้ำมันห้วนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพร้อมเสิร์ฟครับ นี่นะครับ น้ำก็ห้วนนะครับ น้ำห้วนพอประมาณนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ นะครับผง แกงฮังเลครับ อีกชุดหนึ่งครับ สุดท้ายครับ นี่ครับใส่ แล้วก็คนครับ นี่ครับ น้ำนะครับห้วนๆนะครับ เนื้อเปื่อยยุ่ยๆครับ นี่ครับ ห้วนแล้วครับ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แกงฮังเลครับ